อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะบะอ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ต้องขอชุกรสำนึกในพระกรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ มีชีวิตยืนหยัดอยู่ถึงทุกวันนี้ภายใต้ริสกีเครื่องปัจจัยชีพพระองค์ทรงประทานให้ ด้วยความรักความเมตตาของพระองค์ที่ได้ให้แก่พวกเรา และท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับเป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วว่าณวันนี้ พวกเรากำลังประสบ สิ่งที่ ถือเป็นมุซีบะห์ เป็นภัยบาละที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นการทดสอบแก่บ่าวของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้บอกตลอดเวลาว่าพระองค์จะต้องทดสอบมนุษย์ตลอดเวลาเพื่อที่การจะให้มนุษย์นั้นได้มีการเชื่อมโยงอยู่กับพระองค์เพื่อที่จะได้เห็นถึงความเดชานุภาพของพระองค์ความเมตตาความกรุณาของพระองค์ที่พระองค์ให้แล้วก็จะได้สำนึกในความกรุณาของพระองค์จะได้ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง วันนี้น้ำท่วมดินถล่มนะครับ แล้วก็พี่น้องเราจำนวนหนึ่ง ต้องประสบกับภัยพิบัติมุซีบะห์อันนี้นะครับให้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์มาทดสอบ อัลลซีนะอิซาอัศอบัตฮุมมุซีบะตุนกอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่มีมุซีบะห์มีภัยพิบัติมาประสบกับพวกเขาเหล่านั้น อันดับแรกเลยพวกเขาเหล่านั้นจะสำนึกในมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์ เขาจะกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงพวกเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าและแน่นอนพวกเราต้องกลับไปหาพระองค์เป็นการตอกย้ำเตือนใจพวกเรานะครับเองว่าพวกเรานั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์สร้างเรามาอัลลอฮ์ให้การเลี้ยงดูเราแล้วในที่สุดเราก็จะต้องกลับไปหาพระองค์ ชีวิตของเรานั้นจะถูกทดสอบตลอดเวลาคนที่สำนึกอยู่อย่างเงี้ยเขาจะไม่ตีโพยตีพายจะไม่รู้สึกตัดท้อไม่รู้สึกที่จะต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจตัดท้อในเนื้อหมัดในความโปรดปรานในความเอ็นดูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเขาจะมีความรู้สึกว่า นี่คือตักดีรนี่คือตักดีรของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้เรามาก่อนหน้านี้มากมาย นะครับกินอิ่มมีผีมันมีความสุขมีริสกีมีทุกสิ่งทุกอย่างบ้านช่องมีทุกอย่างแต่วันหนึ่งอัลลอฮ์ต้องการที่จะทดสอบเราว่าถ้าหากว่าเจ้า ประสบกับอย่างเงี้ย เจ้าจะมีความรู้สึกยังไง เจ้าจะมีการเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความศรัทธาความอีหม่านความเชื่อของพวกเจ้าอย่างไร นะครับดังนั้นเมื่อมาประสบปุ๊บเนี่ยถ้าหากเราสำนึกได้ ว่าแน่แท้เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ แล้วเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันหนึ่งทุกคนต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าอันนี้เป็นการที่จะเตือนว่า ก่อนที่เราจะกลับไปเนี่ยวันนี้อัลลอฮ์ให้เรามาอยู่ที่เนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อเตรียมตัวนะครับเตรียมเสบียงที่ดีที่จะไปเป็นเสบียงในโลกหน้าคือ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะให้พวกเราทั้งหลายได้มีความรู้สึกฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้น้ำท่วมก็ดีดินสไลด์ลงมาทับบ้านเมืองพวกเราเสียหายมากมายนั่นเราจะต้องนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่กำลังประสบอยู่ผมอยากจะให้กำลังใจกับพี่น้อง ดับแรกเลยครับอินนาลิลละห์ มุ่งมั่นไปที่อัลลอฮ์ นะครับว่าแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนและแน่นอนเราต้องกลับไปหาพระองค์ เราอ่านสุเราะห์มากมายอายะห์ของอัลลอฮ์มากมายนะครับโดยเฉพาะในละหมาดกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดอัลลอฮุสซอมัด อัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเสมอ นะครับเรามีที่พึ่ง ไม่ต้องกลัวครับพี่น้องถ้าเราเชื่อมั่นศรัทธาในอัลลอฮ์ในพระองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงนะครับอำนาจเด็ดขาดในวันนี้ผู้ทรงกรุณาปราณีเสมอ อัลลอฮุสมัดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเรา เราจะไม่ตีโพยตีพายไม่รู้สึกเนื้อต่ำใจเสียอกเสียใจอย่างมากมายไม่ครับ ตั้งสติ แล้วก็ ตั้งใจใหม่ มุ่งต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ สมัดอัลลอฮุสมัดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเราอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเราเราจะไม่เหมือนกับถูกโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วแน่นอนครับพี่น้อง โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องมุสลิมเรา อัลมุสลิมคนมุสลิม วันนี้จะได้ประจักษ์ได้เห็น คำว่ามุสลิมอินนัมัลมุมินูนอิควะแท้จริงศรัทธาชนมุมินนั้นเป็นพี่น้องกัน วันนี้จะได้เห็น พี่น้องแม่สายพี่น้องเชียงรายพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องที่หลายๆที่จนกระทั่งแม้กระทั่งภาคอีสานตะวันออกทางใต้วันนี้หลายๆที่หลายๆชุมชนที่มีมุสลิมอยู่พี่น้องที่เป็นพี่น้องในทางศาสนาของเรานะครับเขาเหล่านั้นกำลังได้รับการทดสอบอยู่ เขาก็คือพี่น้องของเราแล้วพี่น้องร่วมโลกของเราอีกจำนวนมากมายที่เขายังไม่ได้เป็นมุสลิม เขาก็เป็นบ่าวของอัลลอฮ์คนหนึ่งเขาก็เป็นพี่น้องของเราอีกคนหนึ่งในฐานะที่เป็นพี่น้องร่วมโลกของเราเดียวกัน วันนี้เราต้องคิดถึงพวกเขา โดยเฉพาะยิ่งคนที่ อัลลอฮ์ให้เราปลอดภัยเนาะวันนี้อัลลอฮ์ให้เราปลอดภัยเราบ้านเรายังอยู่ดี ไม่โดนน้ำพัดไม่มีดินถล่มไม่มีทรายเข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนกับพี่น้องที่กำลังประสบอยู่ อัลลอฮ์ให้ริสกีให้มีอาหารกินวันละ3 มื้อพี่น้องครับวันนี้หลายคน โทรเข้ามานะครับไม่ได้ทานอาหาร3 วันแล้ว ไม่มีน้ำจะดื่มกินที่บ้าน ไม่มีสถานที่ขับถ่ายไม่มีที่นอนไม่มีที่อยู่ เขากำลังลำบาก แล้วเราล่ะครับ เราอัลลอฮ์ให้ มีความสุข มีบ้านอยู่มีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราจะอยู่ด้วยความสุขอย่างนี้ด้วยคนเดียวตัวคนเดียวไม่ได้คิดถึงพี่น้องเราบ้างหรือ อยากจะเรียนพี่น้องที่ยังที่อัลลอฮ์ให้ความเมตตากับเราวันนี้ ได้คิดถึงพี่น้องเราที่เขากำลังลำบาก แล้วหยิบ ยื่นมือเข้าไปครับ วันนี้ต้องยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะพี่น้องมุสลิมไม่ใช่มุสลิม เขาคือพี่น้องของเราทั้งหมดที่เราจะต้อง ยื่นมือไปให้ความช่วยเหลือ การช่วยเหลือวิธีใดก็ได้ไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินแล้วจะต้องจับจ่ายด้วยใช้เงินไปช่วยเหลือ เรามีกำลังแรงมีแรงไปช่วยเหลือครับวันนี้โครงการทุกบ้าน ที่น้ำท่วมน้ำไหลผ่านไปแล้วน้ำลดแล้ว แต่ละบ้านนั้นมีความต้องการที่ต้องชำระล้างจะต้องทำความสะอาดบ้านจะต้องจัดอะไรอีกมากมาย เรามีกำลังใช่ไหม เราไม่มีเงินจริง ไม่มีกำลังทรัพย์กำลังกายเรามีเข้าไปช่วยเหลือเขา หรือคนที่ไม่มีร่างกายไม่แข็งแรงแต่เรามีทรัพย์เรามีริสกีที่อัลลอฮ์ผ่านมาให้ที่เรามากมาย ยื่นให้เขาครับ อย่าไปคิดว่าแค่100 บาทมันนิดเดียว100 บาทนิดเดียวสำหรับท่านแต่ว่า100 บาทสำหรับเขาวันนี้มันมีค่ามหาศาล น้ำขวดหนึ่งเนี่ย นะครับไม่กี่ตังค์ นะครับเราอยากว่าไม่กี่ตังค์ไม่กี่บาท แต่วันนี้หลายคนกระหายหาน้ำขวดหนึ่ง ที่กำลังอยากจะได้เหลือเกินว่า น้ำอยากได้น้ำสักขวดหนึ่งเพื่อที่จะดื่มกิน แต่เขาไม่มี ไม่ได้ดื่มมาแล้ว2 วัน 3 วันเขากำลังโหยหาอยู่ ฉะนั้นพี่น้องคุณเกียรติอะไรครับอยาก จะ บอกกับพี่น้องทุกคนทั้งสองฝากฝั่งที่ได้รับการทดสอบ ฝั่งที่ไม่ได้รับการทดสอบอัลลอฮ์ให้มีอยู่ดีมีสุข วันนี้เราทั้งหมดจะต้อง นึกถึงกันนะครับ คนที่ได้รับการทดสอบ เราต้องคิดอยู่ว่าเรามีอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งแล้วเรามีพี่น้องนะ พี่น้องเราจะไม่ทิ้งกัน นะครับคนที่อัลลอฮ์ให้มีริสกีมีโชคผลมีเงินทองมากมันมีความสุขกว่านี้เราก็ต้องคิดว่าเรามีพี่น้องอยู่เขากำลังประสบภัยอยู่ เราต้องคิดถึงพวกเขา ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันช่วยยังไงได้ให้ช่วยครับนะครับวันนี้นะครับเราต้องแสดงออกซึ่งโดยเฉพาะยิ่งผมอยากจะตอกย้ำพี่น้องมุสลิมที่เราบอกว่าเราศรัทธาในอัลลอฮ์ เรา มุมินเป็นพี่น้องกันศรัทธาชนนั้นเป็นพี่น้องกันแสดงออกมาให้เห็นสปิริตแสดงสปิริตออกมาให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์สอนพวกเรามาตลอดเวลาว่าเราคือพี่น้องกันเราคือพี่น้องกันพี่น้องถ้าได้รับความเดือดร้อน เราจะอยู่เฉยได้เฉยได้ไหม นะครับแน่นอนนะครับ พี่น้องคนหนึ่งท่านรอซูลอิสลามบอกว่าหากพี่น้องคนหนึ่ง เจ็บป่วยแค่ ปวดหัวเป็นไข้นิดเดียวนะครับ พี่น้องที่ได้รับทราบข่าวพี่น้องที่รู้ จะต้อง มีความรู้สึกเจ็บป่วย มีความรู้สึกเจ็บปวดเช่นเดียวกับพี่น้องเขา และเช่นเดียวฉันใดก็ฉันนั้นท่านพี่น้องเขียนทั้งหลายครับ เราจะต้อง วันนี้ต้องพูดกันในเรื่องนี้กันให้มากต้องเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ที่เรากำลังอยู่ แล้วก็พยายามที่จะแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นอิควะอุคูวะความเป็นพี่น้องกันไม่ว่าจะพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะไม่ใช่พี่น้องมุสลิมคือเราคือพี่น้องร่วมโลกเดียวกันอิบาดุลลอฮ์บ่าวของอัลลอฮ์พระผู้ทรงเมตตาเราอ่านอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องมุสลิม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ วันนี้เราเอาประโยคนี้ไปไว้ไหน นะครับ หยิบประโยคนี้ขึ้นมาเตือนใจเราอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาเสมอแล้วนำมาใช้ว่าสวมใส่ในบุคลิกในลักษณะของเราว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์คนหนึ่งเราจะต้องมีอัลเราะห์มานอัลเราะฮีมเราจะต้องมีความเมตตามีความกรุณาแก่มนุษยชาติทั้งหลาย ก็ฝากนะครับในเวลาอันสั้นอย่างเงี้ยนะครับให้กับพี่น้องทุกๆท่านในวันนี้นะครับช่วยเหลือได้ยังไงให้ช่วยเหลือกันครับบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الأرض ما تكفي مساحة.